ตอนที่112ประธานฉินจอมตบตา ว่ายังไงกลัวหรือเมื่อเห็นเธอชะงักฝีเท้าเฉินต้าที่ยืนพิงอยู่บนวงกบประตูก็เอ่ยอย่างถากถางถ้าเกิดไม่กล้าเข้าไปก็พูดออกมาเลยหรือไม่ก็เรียกฉันว่าลุงก็ได้ เมื่อได้ยินเขาพูดแบบนั้นโจโจก็หันไปมองเขาด้วยสายตาเห็นใจและถอนหายใจเฮือกใหญ่เหมือนว่าเขาไม่ได้ช่วยอะไรตนสักเท่าไหร่น้องชายตัวเหม็นพูดอะไรโง่ๆออกมาอีกแล้วนะ ในขณะที่พูดอยู่นั้นเธอก็ส่ายศีรษะอย่างจริงจังและยกมือขึ้นมาตบบ่าของเฉินต้าเบาๆแต่หนูน้อยเอื้อมไม่ถึงเลยทำได้แค่ถอยกลับแล้วตบไปที่ขาของเขาแทนหนูน้อยเอียงศีรษะแล้วพูดว่าน้องชายตัวเหม็นถ้าเกิดกลัวละก็เรียกฉันว่าพี่สาวสิแล้วฉันจะปกป้องนายเอง เสียงเด็กเจี๊ยวจ้าวและคำที่พูดออกมานั้นยิ่งทำให้ทุกคนกลั้นขำเอาไว้ไม่ได้ เฉินต้าไม่ได้ใส่ใจเขาเป็นผู้ชายทั้งแท่งทำไมต้องให้เด็กเหลือขอมาปกป้องด้วยตลกหน้า เมื่อเห็นดังนั้นโจโจก็ไม่พูดพร่ำอะไรมากมายเช่นกันเธอยิ้มตาหยีและเดินเข้ามา เมื่อเห็นคนที่นอนอยู่บนเตียงใบหน้าน้อยๆก็ค่อยๆตึงเครียดขึ้นมา ทำไมกันล่ะ เมื่อเห็นสีหน้าของเธอเริ่มไม่ปกติหลิวฮันชิวก็เอ่ยด้วยเสียงเบาๆอาการป่วยของเขารักษายากหรือ โจโจส่ายศีรษะมันไม่ใช่อาการป่วย มันเป็นวิญญาณร้าย เมื่อจ้องดูบาดแผลของเขาอยู่พักหนึ่งนั่นเป็นบาดแผลที่เกิดจากวิญญาณร้ายและตอนนี้มันได้พันอยู่รอบตัวเขานี่ต่างหากที่เป็นสาเหตุให้เขาไม่ยอมฟื้น เขาเคยไปที่ไหนมาหรือว่าเคยจับต้องอะไรมาก่อนหรือเปล่าจู่ๆโจโจก็หันไปเอ่ยถามเฉินต้า ไม่คิดว่าจู่ๆเธอจะถามเรื่องนี้ขึ้นมาเฉินต้ารู้สึกสงสัยแต่เขาก็ยังตอบหนูน้อยเขาเคยผ่านป่าแห่งหนึ่งมา เขาไม่สะดวกใจที่จะเอ่ยไปมากกว่านี้ ป่าที่ไหนกัน มันเป็นป่าที่อยู่ติดกับแม่น้ำเมื่อพูดจบเฉินต้าก็หันไปทางหลิงฮันชิวเหล่าหลิวอาจารย์ของคุณอยู่ที่ไหนแล้วล่ะคุณเชิญเขามาที่นี่จะได้ไหมอย่ากังวลไปเลยค่ารักษานั้นตกลงกันได้ขอเพียงแค่รักษาได้ต้องการอะไรก็บอกมาได้เลยครับ เสนอมาได้เลย โจโจกลอกสายตาไปมาแล้วค่อยๆหันมาจ้องหลิวฮันชิวแล้วพยักหน้า หลิวฮันชิวเข้าใจในทันใดฉันจะลองคุยกับอาจารย์ดูก็แล้วกันแต่ว่าต้องขอเชิญคุณเฉินออกไปก่อน อาจารย์ของเขาก็อยู่ที่นี่แล้วเขาควรจะพูดอย่างไรดี หลังจากนั้นเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่ายังมีโทรศัพท์และตอนนี้ก็มีหลายคนวินิจฉัยโรคทางไกลเยอะแยะเฉินต้าไม่ได้พูดอะไรเขาหันมาทางโจโจแล้วพูดว่าโล้นน้อยไม่ออกไปหรือไง เธอไม่ต้องอยู่ที่นี่เถอะหลิวฮันชิวเอ่ยพร้อมก้าวเข้ามาสายตาของเขานั้นดูกล้ำกลืนยากที่จะพูดออกมาถ้าให้อาจารย์ออกไปแล้วเขาจะปรึกษากับใครล่ะ ก็เอาเถอะ เฉินต้าเดินออกมาอย่างไม่เข้าใจนัก เมื่อเขาปิดประตูหลิวฮันชิวก็มองมาที่โจโจแล้วเอ่ยถามท่านอาจารย์คนไข้คนนี้เขาเป็นอะไรกันแน่เขาป่วยเป็นอะไรหรือ เขาไม่ได้ป่วยหรอกแต่เป็นเพราะวิญญาณร้ายในขณะที่พูดอยู่นั่นเองเธอก็เอายันปัดเป่าวิญญาณร้ายออกมาจากกระเป๋าแล้ววางไว้ใต้หมอนของเขา แค่นี้ก็พอแล้วหรือเมื่อเห็นว่าหนูน้อยไม่มีท่าทีใดๆหลิวฮันชิวจึงเอ่ยขึ้นอย่างสงสัย ใช่นะสิเมื่อมีวิญญาณร้ายก็แค่กำจัดมันออกไปแค่นั้นเองรอให้ถึงตอนค่ำเขาก็จะฟื้นขึ้นมาแล้ว ก็เอาเธอหลิวฮันชิวลูบใบหน้าของตัวเอง ตั้งแต่ที่ใช้ยันชำระล้างของเธอเขาก็ได้เปิดประตูสู่โลกใบใหม่เมื่อรู้ว่าอาจารย์ของเขานั้นไม่ใช่คนธรรมดาจะเอาของอะไรแปลกๆออกมาก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก แต่น่าเสียดายที่มีบางคนตาบอด เมื่อคิดถึงเรื่องที่อาจารย์ของเขาถูกปรักปรำว่าขายยาปลอมขึ้นมาหลิวฮันชิวก็รู้สึกไม่พอใจถ้ารู้แบบนี้ฉันคงจะไม่รักษาเขา จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกนะโจโจมีสีหน้าที่เด็ดเดี่ยวการรักษาคนนั้นเป็นหน้าที่ของหมอเราจะไม่ช่วยเหลือเขาไม่ได้ จะว่าไปแล้วหนูน้อยพูดต่อด้วยใบหน้าอ้วนๆที่เต็มไปด้วยความจริงใครจะไม่อยากได้เงินกันกันล่ะนั่นมันเงินตั้ง10 ล้านหยวนเชียวนะ เธอคิดว่าบนโลกใบนี้มีคนโง่แต่รวยอยู่เยอะมากทำไมถึงไม่รู้จักกอบโกยมันไว้ล่ะ หลิวฮันชิว เขาคิดว่าประโยคนี้ต่างหากที่เป็นจุดสำคัญ ใช่แล้วล่ะสิ่งที่อาจารย์สั่งสอนนั้นผมจะจำไว้ ถูกต้องโจโจพยักหน้าอย่างพอใจแต่ว่าเธอก็ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยอะไรและเรื่องที่เฉินต้ากล่าวหาว่าเธอขายยาปลอมนั้นเธอยังจำมันได้ หนูน้อยลูบคางตัวเองแล้วกวักนิ้วไปทางหลิวฮันชิวเพื่อสื่อว่าให้เธอโน้มตัวเข้ามาแล้วกระซิบบางอย่างข้างหูของเขา เฉินต้าที่รออยู่บ้างนอกประมาณ10 กว่านาที เมื่อเห็นว่าพวกหลิวฮันชิวเดินออกมาก็รีบเข้ามาถามถึงอาการทันทีเหล่าหลิวอาจารย์ของคุณว่ายังไงบ้างพอจะรักษาได้ไหม รักษาได้หลิวฮันชิวลูบเคราของเขาแล้วเอ่ยขึ้นฉันให้เขากินยาไปแล้วล่ะวันนี้ช่วงหัวค่ำเขาก็น่าจะฟื้นขึ้นมาแล้วเพียงแต่ว่าค่ายานี้ต้องคิดแยกกับค่ารักษานะ ได้ครับเมื่อได้ยินว่าคนป่วยใกล้ฟื้นแล้วเฉินต้าก็รู้สึกดีใจแล้วรีบควักโทรศัพท์ขึ้นมาเหล่าหลิวค่ายาเท่าไรครับผมจะโอนให้เดี๋ยวนี้เลย หลิวฮันชิวยก2 นิ้วขึ้นมาเฉินต้าก็เข้าใจในทันที200,000 หยวนใช่ไหมโอเค เมื่อเขาเอ่ยว่าจะโอนเงินหลิวฮันชิวก็ปรามเขาเอาไว้ก่อน2 ล้านหยวนต่างหากล่ะ ยาเม็ดละ2 ล้านหยวนอย่างนั้นหรือ นี่มันไม่เท่ากับว่ากำลังปล้นกันอยู่หรือยังไง เมื่อเฉินต้าได้ยินจำนวนตัวเลขแล้วเขาก็แทบจะกระโดดโหยงขึ้นมาต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากที่จะคุมอารมณ์ของตนเอาไว้ได้เขาขมวดคิ้วแน่นและเอ่ยถามทำไมมันถึงได้แพงขนาดนี้ล่ะครับ เดิมทียานี้มีราคา200,000 หยวนแต่อาจารย์ของฉันบอกว่าเห็นคุณแล้วรู้สึกเหมือนถูกชะตาเลยให้ราคาพิเศษเป็นราคาเหมาจ่าย2 ล้านหยวน เฉินต้าถึงกับสำลักนี้มันราคาพิเศษผีอะไรกันคนถูกชะตาที่ไหนเขาให้ราคากันแบบนี้นี่มันจะฆ่ากันชัด ฮ่าฮ่า สีหน้าของเขาเริ่มสับสนแต่เมื่อคิดถึงชื่อเสียงของหลิวฮันชิวแล้วเขาก็โอนค่ายาและค่าวินิจฉัยให้และพร้อมกัดฟันก่อนจะพูดขึ้นถอถุงไม้เอกอย่างนั้นก็ต้องขอบคุณอาจารย์หลิวมากๆครับ ไม่ต้องเกรงใจหลิวฮันชิวโบกมืออาจารย์ของฉันได้มอบของขวัญให้แก่คุณเฉินด้วยนะเป็นยาบำรุงสายตามันดีต่อสายตามากเลยล่ะ เฉินต้ารับมาทันทีเมื่อพวกเขาเดินไปไกลแล้วเขาถึงได้สติกลับมานี่คงหาว่าเขาตาบอดสินะ แต่เขาก็ไม่ได้มีแค้นบาดหมางอะไรกับอาจารย์ของหลิวฮันชิวสักหน่อยเขาจึงคิดว่าตนน่าจะคิดมากไปเอง เมื่อคิดถึงยาห้ามเลือดของร้านขายยาเซินหนงถางที่มีคุณภาพสุดยอดอันนั้น เขาก็ไม่ลังเลที่จะกลืนยาเม็ดนั้นลงไปในทันที เมื่อเอาเข้าปากดวงตาของเขาก็ขึงโตในทันใด นี่มัน ขมเป็นบ้า แหวะ ตอนที่โจโจเดินไปถึงประตูหนูน้อยก็ได้ยินเสียงอ้วกดังออกมาจากข้างในบ้านเธอเลยอดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ให้เขาพูดไปอีกสิว่าเป็นยาปลอม เธอนั้นเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นมาก ศิษย์พี่บอกว่าถ้ามีความแค้นก็ต้องแก้แค้นเสียตอนนั้นเลยเพราะถ้าปล่อยให้ข้ามคืนไปอารมณ์แค้นนั้นก็จะตกอยู่ที่ตัวเอง และเธอนั้นเป็นเด็กที่เชื่อฟังคำสอนมากที่สุด เมื่อแก้แค้นได้สำเร็จโจโจก็กลับบ้านด้วยความรู้สึกสะใจ เมื่อชินเลี่ยเห็นเธอกระโดดโลดเต้นเลยเอ่ยถามมีเรื่องอะไรน่ายินดีอย่างนั้นหรือ โจโจวิ่งเข้าไปแล้วเล่าเรื่องนี้ให้พ่อของเธอฟังแล้วหยิบการ์ดออกมาเมื่อสักครู่หลิวฮันชิวได้โอนเงิน12 ล้านให้กับหนูน้อยแล้วนี่ค่ะคุณพ่อคุณพ่ออยากได้อะไรก็เอาไปซื้อได้เลยนะคะ ฉินเลี่ยไม่ได้รับมันไว้เขามองโจโจที่มีใบหน้าระริกระรีด้วยสายตาที่ค่อนข้างซับซ้อนและทันใดนั้นเองเขาก็หันขวับไปอีกทางแล้วเอ่ยถามโจโจชอบเพื่อนบ้านของเราหรือเปล่า ชอบสิคะโจโจตอบกลับอย่างไม่ลังเล ฉินเลี่ยรู้สึกแย่ขึ้นมาทันที มีเงินแต่โง่ใครเล่าจะไม่ชอบขณะที่เอ่ยอยู่นั้นโจโจก็ยิ้มเริงร่าและถือกาดออกมาด้วยท่าทางที่ไร้เมตตา หัวใจของชินเลี่ยรู้สึกเบ่งบานขึ้นมาทันทีแล้วแซงเอ่ยถามไปว่าเพราะเรื่องแค่นี้เองหรือ แล้วจะเพราะอะไรอีกหรือคะโจโจเอียงศีรษะพร้อมกับเอ่ยถามด้วยความไม่เข้าใจลุงปากไม่ดีและน้องชายตัวเหม็นนิสัยไม่ดีขนาดนั้นถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่ให้เงินใครกันจะอยากคุยกับพวกเขา ในขณะที่เอ่ยนั่นเองโจโจก็ยังคงโกรธจนคำรามออกมา เมื่อเห็นใบหน้าที่เผยความรู้สึกรังเกียจออกมาคิ้วของชินเลี่ยก็ผ่อนคลายลงทันที จากนั้นก็ใส่สีตีไข่อย่างเปิดเผยถูกต้องแล้วจริงอย่างที่หนูพูดพวกเขามันน่าอัศสักทีจริงๆถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้หนูก็อยู่ให้ห่างๆพวกเขาหน่อยล่ะ โดยเฉพาะเย่หลิงเฟิงตระกูลเย่นั้นเป็นพวกที่ไม่ดีล้วนแต่ส่งผลกระทบต่อจิตใจทั้งนั้น ได้ค่ะโจโจพยักหน้าเพราะเงินก็ได้มาแล้วเธอคงไม่อยากจะยุ่งกับพวกนั้นอีกแล้วล่ะ และเธอก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เช่นกันหลังจากที่คุยกันได้ไม่กี่คำเธอก็วิ่งขึ้นไปชั้นบนเพื่อนกลั่นยาต่อ ช่วงเวลากลางดึกคืนนั้นเองโจโจที่นอนกางแขนกางขาอยู่บนเตียงแขนขาอ้วนๆเหยียดออกอย่างสบายๆและปีเสียสีทองที่วางบนหน้าท้องของเธอก็ขยับขึ้นลงตามจังหวะลมหายใจ จู่ๆท่านปรมาจารย์ก็มุดออกมาจากรูปแกะสลักแล้วมองแม่สาวน้อยที่กำลังนอนฝันหวานอย่างไม่แยแสจากนั้นก็ผลักเขาแล้วเอ่ยว่าโจโจตื่นเร็วรีบไปรับบุญกุศลสิวิญญาณร้ายที่ป่าริมแม่น้ำออกมาทำร้ายผู้คนอีกแล้ว